ในแต่ละปีพบว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับแล้วไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากครอบครัวมีฐานะไม่พร้อมจึงจำเป็นต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือเพื่อหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อเป็นการช่วยเหลือกลุ่มนักเรียนเป้าหมายจึงถือกำเนิดขึ้นเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยและเป็นต้นแบบในการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มดังกล่าวทั้งประเทศ
แม่ฮ่องสอนเราเนี่ยจะมี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเนี่ย ที่จบจากการศึกษาภาคบังคับเนี่ยแล้วไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนในแต่ละปีที่ผ่านมา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเข้าไปสู่กระบวนการทำงาน ในสถานประกอบการแล้วก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ ทางผู้ว่าการตรวจการแผ่นดินรัฐสภาเนี่ย ก็มีดำริว่าเราจะช่วยเหลือ นักเรียน เหล่านี้ได้ยังไงเพื่อจะ มาฝึกอบรมแล้วก็ได้เป็นแรงงานคุณภาพเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นหลักสูตรที่เปิดฝึกอบรมนี้ก็ เราจะได้รับความร่วมมือจากหอการค้าจังหวัดแล้วก็จัดหางานจังหวัดแล้วก็เรามาประชุมปัญหารือกันว่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราต้องการ แรงงานหรือบุคคลเข้าทำงานเนี่ยอะไรบ้างเพราะในปีก่อนๆไปเนี่ยเราเปิดฝึกอบรมไปห้าหลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรช่าง เครื่องปรับอากาศนะครับช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็อีกหลักสูตรคือช่างประกอบอาหารนะครับ แต่ในปี หกห้าที่จะจะถึงนี้นะครับเรากำหนดไว้ทั้งหมด เป็นหกหลักสูตรนะครับก็ประกอบไปด้วยช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ ช่างเย็บจักรอุตสาหกรรมผ้า ช่างตัดผมชายนะครับแต่งผมชายระดับต้นนะครับ และสาขาพนักงานบริการในโรงแรมและภัตตาคารนะครับและก็สาขาที่หกเทคโนโลยีสารสนเทศครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทางจัดหางานจังหวัดและหอการค้าจังหวัดเนี่ย ซึ่งได้สำรวจแนะนำหลักสูตรนี้ว่าถ้า นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจบไปเนี่ย คงจะมีงานทำกันทุกคนนะครับมีตลาดแรงงานรองรับชัดเจนนะครับผม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอนเตรียมความพร้อมพัฒนาหลักสูตรในการเรียนการสอนที่ตรงกับความต้องการและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริง
รู้สึกดีใจนะครับ อย่างน้อยผมก็ได้มีโอกาสนะจะได้กลับไปทำงานอะไรบ้าง แบบหาประสบการณ์ปีสองปีกลับไปเปิดอะไรเป็นของตัวเองนะครับ ดีกว่าทำงานอย่างอื่นนะครับผม
โดยนักเรียนที่ผ่านการอบรมจะได้รับสิทธิประโยชน์หลายประการ ทั้งการได้รับค่าพาหนะในการเดินทาง มีอาหารสำหรับรับประทานฟรีตลอดระยะเวลาการฝึกอบรมภายในศูนย์ ได้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ ได้รับการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรค ได้รับวุฒิบัตรรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อรับรองการเข้าทำงานเมื่อจบหลักสูตร ได้รับการส่งเสริมการให้การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ได้รับการจัดหาแหล่งงานอาชีพให้กับนักเรียนเมื่อจบหลักสูตร และที่สำคัญมีที่พักสำหรับนักเรียนที่เข้ารับการอบรมฟรีตลอดการฝึกอบรม
พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่จะส่งน้องๆนะครับบุตรหลานเข้ามาร่วมโครงการนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ยนอกจาก น้องๆจะได้ฝึกฟรีนะครับ มีงานทำนะครับ แล้วก็มีสวัสดิการด้านอื่นๆเนี่ยดูแลน้องๆตลอดโครงการแล้วเนี่ยเรายังมีหอพักนะครับ ซึ่งเป็นหอพักเราแยกชายหญิงนะครับ ให้ความมั่นอกมั่นใจกับท่านพ่อแม่ผู้ปกครองเลยครับว่าเรามีพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกอบรมในเรื่องของที่พักสำหรับน้องๆตลอดโครงการครับ
ขอบคุณที่แบบมีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ คือว่าน้องๆก็มีรายได้เนาะอย่างน้องๆที่มาอยู่กับกับหญิงอะค่ะเขาก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ ก็เปิดโอกาสให้น้องๆ แล้วก็ หมายถึงว่าสถานประกอบการอย่างหญิงอย่างเงี้ยก็คือต้องการคนที่มีฝีมือในการตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้มีช่องทางในการหาบุคลากรมา เพื่อมาช่วยแบบว่า พัฒนาองค์กรได้อะค่ะ
ไปใช้ชีวิตในประจำวันค่ะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า หนูลางานออกจากตรงนี้ก็หนูสามารถไปทำธุรกิจส่วนตัวได้เช่น การเย็บผ้า แล้วก็ สร้างอาชีพเป็นของตัวเองค่ะ
ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลเด็กในระหว่างฝึกงานค่ะแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีงานได้ฝึกงานอ่าแล้วก็มีงานทำต่อไปในอนาคตนะคะ
ได้หลายอย่างเลยครับ เมื่อก่อนยังไม่เคยมันซ่อนแล้วก็ได้รู้วิธีการซ่อนแล้วก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
ในที่นี่เราไม่ได้ฝึกอบรมเรื่องทักษะอย่างเดียวเราต้องให้ ระเบียบวินัยของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยบางคนก็เป็นเฒ่าแก่ไปแล้วนะครับอย่างช่างไปเปิดช่าง ซ่อมรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้านของตัวเองก็หลายรายนะครับเพราะฉะนั้นมีทางเลือกมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ในปีนี้เนี่ยหกหลักสูตรเนี่ยก็ผู้ปกครองก็ลองปรึกษาหารือกับน้องๆเด็กนักเรียนที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการดูว่าจะ สนใจหลักสูตรไหนนะครับ
โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อลูกหลานชาวแม่ฮ่องสอน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน ศูนย์ ห้า สาม หก แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง สอง